อยากมีสุขภาพดีต้องทำสิ่งนี้ ข้อ 1 เลย คุณต้องออกกำลังกาย ข้อ 2 คุณต้องกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ และข้อ 3 คุณต้องออกกำลังกาย เอ้า เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเองไม่ใช่เหรอว่าออกกำลังกายคือข้อ 1 แป๊บๆพูดวนอีกแล้วถ้าคุณมีอาการพูดวนนะครับ แล้วจะให้หายขาดแก้ได้ง่าย ๆ ด้วยสิ่งนี้ครับหนึ่งเลยครับ คุณต้องรู้ครับว่าคุณพูดหลายประเด็นเกินไป พอคุณพูดหลายประเด็นจนเกินไปครับ คุณก็ลืมไงว่า เออ อันนี้เราเตรียมมากี่ประเด็นวะ แล้วเราต้องพูดเรื่องไหนบ้าง แต่ถ้าคุณเป็นมือใหม่ครับ แล้วคุณจะให้ไม่พูดวนนะครับ คุณต้องพูดประเด็นสำคัญเพียงประเด็นเดียวเท่านั้นครับ จริงไหมล่ะ นี่แหละครับคือแก้ได้ง่าย ๆ ครับ เพราะถ้าเตรียมไว้หลายประเด็นครับ สุดท้ายแล้วเราก็ลืมครับ ดังนั้นครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่ครับ เตรียมแค่ประเด็นสำคัญเท่านั้น และก็พูดแค่ประเด็นนั้นประเด็นเดียวก่อน พอคุณพูดประเด็นเดียวเข้าใจละ วันต่อมาครับ คุณค่อยฝึกพูด 2 ประเด็น 3 ประเด็น 4 ประเด็น นี่แหละครับ เราจะเริ่มเห็นอาการของตัวเองแล้วว่า เราจะไม่พูดวน และนั่นแหละครับ มันจะเป็นวิธีการฝึกพูดที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ